ทุกคนยังไงก็ไหนๆก็ไหนๆเราจะแบบ ว่าอวยก็อวยนะอะไรที่อร่อยเราก็ต้องอวยถูกไหม อ่ะ ทำไมแกงใต้ถึงได้อร่อยอ่ะบอกมานี่แกงใต้นครศรีเจ๊จอยนะ เมื่อกี้คนตึมเลยค่ะทุกคน เพราะอะไร คนถึงชอบทานแกงใต้เพราะว่ามันอร่อย แซ่บ นะใครกินเป็นนี่ถือว่าโชคดีมากเพราะว่า มันเป็นสมุนไพรเห็นไหมจะมีผักด้วยมีความเป็นขมิ้นทุกคน ขมิ้นค่ะแล้วก็ผักรวมบางทีเราใส่แกงเหลืองสับปะรด ใส่มะละกอผสมกับสับปะรดก็มีหรือมันขี้หนูของภาคใต้ก็จะมีมันขี้หนูเล็กๆๆลูกเล็กๆอะฮะ แล้วก็ แกงเหลืองใส่อะไรอีกอะที่อร่อยหน่อไม้ดองทุกคนนะฮะแกงเหลืองหน่อไม้ดองจะอร่อยมาก นะฮะ หน่อไม้ดองมันจะดูดความเผ็ด ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยทุกคนจ๋าเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีทองก็จะวิ่งตรงเนี้ย นะฮะ อยู่เจริญนครแล้วตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ฮะหลังคาของ Iconsiam เลยฮะทุกคนจ๋าน้ำพริกฟรีนะฮะที่นี่ลูกค้าเข้าตลอดทุกคนนะ เพราะฉะนั้นวัดสุวรรณจะอยู่ข้างๆวัดทองเพลงก็อยู่ตรงฝั่งนู้นฮะนั่นโรงแรมเพนินซูล่าเห็นไหมต้องทำอย่างนี้ฮะ ชี้ไปแล้วดูไม่สุภาพทุกคนอุ๊ยอร่อยมากเลยเอาแต่พูด คั่วกลิ้ง ไตปลา แกงเหลืองใช่ไหม แกงคั่วซี่โครงหมูอะไรเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ที่แบบที่อื่นก็ทำไม่อร่อยเท่าไม่จัดจ้านอ่ะ อืม อร่อยมากทุกคน ย้ำอีกทีหนึ่งนะ แกงใต้เนี่ยอร่อยทุกที่จริงๆบางเจ้านี่อร่อยทุกอย่างด้วย ไม่ใช่ทุกที่นะทุกอย่างด้วยทุกคน วัดกันที่น้ำพริกอะ สาบานได้เลยที่นี่อร่อยทุกอย่างน้ำพริกอร่อยนี่คือ เรียกว่าผ่านทุกอย่างนะทุกคน เราไม่เคยพูดความตอแหลนะฮะไปร้านไหนเราบอกว่าอร่อยก็คืออร่อย อร่อยมาก สุดยอดฮะ เห็นไหม มีความเป็นผักฮะ ผักเหลียงก็มีประโยชน์ นะฮะผักเหลียงเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็บอกไม่แก่ฮะมีต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคมะเร็ง เป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้จังหวัดชุมพรจะมีเยอะมากค่ะ ที่ภาคเหนือก็มีนะ คล้ายๆผักเหลียงอะเขาเอามาผัดแต่ไม่อร่อยเท่าไม่รู้เขาเรียกว่าผักอะไร ภาคเหนือเขาก็พยายามจะแบบมีพืชของเขาอะฮะ แต่มันไม่เหมือนนะ คล้ายๆ ผักอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละทุกคนลองเม้นเข้ามาหน่อยได้ไหมฮะ ว่าผักอะไรเพราะอาหารเหนือวันก่อนไปขันโตกที่12ปันนา ที่เชียงใหม่มาแล้วก็ไปพูดถึงระหว่างทำคลิปก็พูดถึงประวัติของน้อยใจยาประวัติของเจ้านวรัตน์เจ้าดารารัศมีนะฮะซึ่งเป็น เจ้าจอมของในหลวงรัชกาลที่5และต่อมาก็ได้เป็น พระอัครชายานะฮะซึ่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสำนึกในบุญคุณของ สถาบันมากๆก็เลยได้ดิบได้ดีไปเลยทุกคน นะฮะเป็นลูกของ เจ้าเมืองเชียงใหม่ฮะเจ้าดารารัศมีนี้ท่านแบบว่าบำรุงนะฮะพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือเยอะมากนะโรงเรียนดารารัศมีโรงเรียน ยุพราชเนี่ยท่านพระราชทานที่ดินให้นะฮะเห็นไหมเราไปกินที่ไหนไปพักที่ไหนไม่ได้แต่ถ่ายแต่ของกินเราก็พูดถึงคุณงามความดีของชาติบ้านเมืองอย่างร้านเนี่ยเป็นมงคลมากๆมีรูปของพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่9ที่10อันนี้คือถือว่าเป็นมงคลสำหรับคนที่มาบริการซื้อมาทานด้วยนะ เพราะว่า เราไปทุกร้านอย่างเย็นตาโฟป้าแตนที่ลำปางก็วาดรูปในหลวงร9ร10อะฮะติดฝาผนังอย่างนี้เลยทุกคนทุกรูปวาดด้วยตัวเองหมดเลยนะ คนในครอบครัวมาวาดกันนะฮะลองไปได้เลยฮะร้านเย็นตาโฟป้าแตนหรือแม้แต่ อร่อยบาทเดียวก็ติดพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงหลายพระองค์เลย อร่อยมาก สุดยอดทุกคน เดี๋ยวตุลาเราจะไปเกาะกระดาน5 วัน 4 คืนเลยนะฮะรีสอร์ทที่เกาะกระดานเขาน่ารักมากเขาบอกอยากให้ไปจังเลยนะฮะ เขาจะอยากให้ถ่าย เพราะว่าเกาะกระดานที่จังหวัดตรังเนี่ย ได้ชื่อว่าเป็นชายหาดที่สวยที่สุดในอันดับหนึ่งของโลกเลยทุกคน นัดกันไว้แล้วค่ะเขาจะ ดูแล อาหารการกินด้วยประมาณนั้น เราก็ไป ทำประชาสัมพันธ์ในโลกรู้ว่าเรามีดี เพราะแกงใต้อร่อย สวยงามจิตใจดีงาม แล้วก็ <coughs> กันยาเราก็จะไป คลองใหญ่ จะมีชายหาดบานชื่นทะเลสวยมาก รีสอร์ทติดต่อมาค่ะทุกคนให้ไปช่วยโปรโมทให้หน่อยอะไรเงี้ย นะฮะชายหาดสวยมากแต่รีสอร์ทเขามีไม่กี่หลังอะทุกคน เขาส่งรูปมาให้ดู อร่อยมากน้ำพริกทำไมอร่อยเป็นบ้าเลยทุกคน ฉันกินแต่น้ำพริกได้ไหมเนี่ยจะน่าเกลียดไหม แต่แกงก็อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ ถามมาเลยนะทุกคน ใครจะไปเที่ยวที่ไหนไปพักที่ไหนเข้ามาดูช่องของเรานะฮะไปเชียงใหม่ก็จะมีโรงแรมร้านค้าอะไรที่ดีๆฉะนั้นเนี่ยช่องของเราจะมีแต่ดีๆนะฮะที่ได้ออกได้โพสต์ให้ดูกันนะฮะไม่ใช่เล่นๆไก่กานะฮะเพราะมันแสดงถึงความอร่อยมิตรภาพระหว่างการเดินทางที่พักดีๆบริการดีๆฮะทุกคนอ่ะป้อน อร่อยมาก โอ้โหสุดยอดทุกคน ดูสิกินไม่หมดเลยอ่ะเดี๋ยวต้อง take away แล้วล่ะ อย่างถ้าไปเชียงใหม่นะมันก็จะมีโรงแรมท็อปนอตนอตวินโรงแรมภูเขาโฮสเทลหลังวัดพระสิงห์ทะลุไปประตูสวนดอกโอ้โหสวยมากแล้วก็ร้านกินข้าวซอยแม่ภาสีอะไรเงี้ยอันนี้ท่องได้หมดเลยเพราะไปเหยียบมาแล้วจริงๆไปรับประทานมาแล้วอร่อยจริงที่พักดีจริง โรงแรมรักไทยตรงวัดลอยเคราะห์วัดนามมงคลก็ไปมาหมดแล้ววัดดวงดีวัดหมื่นล้านแกงใต้ตรงแถวสน.สวนดอกไอ้นั่นก็แบบเหมือนกับถอดแบบกันมาอย่างนี้เลยทุกคนอร่อยทุกอย่างน้ำพริกก็อร่อยเนี่ยเหมือนกับเป็นแฟรนไชส์ได้เลยนะ เขามาตรฐานแบบสุดยอดจริงๆฮะนี่คือเจ๊จอยนะฮะข้าวแกงนครนะฮะปักใต้ของเจ๊จอยทุกคนนะฮะ หรือยังไปชุมพรก็ไปชุมพรการ์เด้นนะฮะชลิชารีสอร์ทไปกินอาหารใต้อร่อยๆที่หาดทรายรีน้องใหม่โรงแรมอะไรเงี้ยหาดทรายรีสวยมากไปไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรไปสงขลาไปหาดใหญ่ก็ไปพักที่เดอะเรสแถวมออะไรเงี้ยพัทลุงก็ไปเดอะเมสณทับเที่ยงที่ตรังอาหารตรังต้องไปหมูย่างด้วยทุกคนนอกจากจะแกงใต้อร่อยแซ่บนะทุกคนอู้เอาแต่คุยดูสิกินไม่ทันเลยหรือยังไปดุสิตาลัยเราก็ไปชมสวนทุเรียนไปกินชาบู นะฮะดุสิตาลัยนี่จะแบบมีความเป็นส่วนตัวสวยมากหรือไปที่ River Kwai Bridge Resort ที่แบบอาหารเช้าริมแม่น้ำแควสะพานข้ามแม่น้ำแควดังมากสวยมากโรงแรมเขาดีระดับแบบเกรดพรีเมียมระดับโลกอุ้ยไม่อยากจะพูดเยอะมากเราไปถ่ายลองรื้อดูนะใครอยากไปเที่ยวที่ไหนนะฮะหรือจะไปอ่างทองไปสุพรรณบุรี ไปพักที่วาสิทธิซิตี้ไปพักที่ลอฟเรสซิเดนซ์ซึ่งแบบไปวัดแคซึ่งเป็นวัดที่ขุนแผนเขาเสกใบมะขามเป็นตัวต่ออ่ะไปดูตัวต่อที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นะฮะหรืออย่างไปพี่บ้านพี่เอกอำเภอมหาราชเราก็ไปพักที่ SS Homestay ซึ่งเป็นเพชรในตมพระอาทิตย์ขึ้นสวยมากมีรังนกกระจาบเยอะมากไปบ้านพี่เอกคิดถึงพี่เอกสรพงษ์ชาตรีมากๆกินเอาทุกคนป้อน อร่อยมากทุกคนสาบานได้ เดี๋ยวจะหาว่าเราเอาแต่กินเอาแต่ถ่ายไม่พูดเรื่องอื่นที่เป็นสาระ อร่อยมากทุกคน บัวบกทุกคนดูสิสมุนไพรทั้งนั้นเลยผักนกเขา ยอดหมุยปะ อร่อยมาก คั่วกลิ้งนี่ก็ผัดเข้าเนื้อเลยทุกคน ไตปลาก็แบบแท้มาเลยฮะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวไปมาลุ้นกันนะเผื่อมีโฆษณาเข้าถ้าเกิดเราดูกันเยอะๆให้ทั่วโลกรู้ว่าเรามีดีอาหารใต้เราดีอร่อยทุกอย่างร้านนี้คือร้านเจ๊จอยทุกคน ต้องมานะฮะ ลงรถไฟมาลงสถานีเจริญนครข้ามฝั่งมาเยื้องๆกับ เพนินซูล่าไอคอนเลยฮะเยื้องกับไอคอนติดใกล้ๆกับวัดสุวรรณเลยฮะ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว อร่อยมากเลยฮะถ่ายไปกินไปจนพูดไม่ถูกแล้วทุกคน อร่อยมาก